ทำไมถึง มีขนขึ้นรอบๆอวัยวะเพศของเราครับ
โอเคครับบริเวณอวัยวะซึ่งผู้หญิงเรียกว่าจุดซ่อนเร้นหรือว่าส่วนสงวนหรือว่าอะไรในร่มผ้ากับผู้ชายซึ่งเรียกว่าอะไรนะ ของรักของหวงเหมือนกันใช่ไหมหรือว่าเรียกตัวเดียวอันเดียว นะครับมันจะมีขนขึ้นมานะครับบางคนก็เป็นไหมเส้นเล็กๆบางคนก็ฟูฟ่องเลยนะครับ แล้วแต่นะครับ ทีนี้ปริมาณของพวกนี้เนี่ยจะมีมากหรือมีน้อยขึ้นอยู่กับอะไรหนึ่งขึ้นอยู่กับกรรมพันธุ์สองขึ้นอยู่กับระดับฮอร์โมนเพศนะครับถ้าเกิดผู้ชายคนไหนมีฮอร์โมนเพศสูงนะครับหรือเป็นพวกกรรมพันธุ์ทางด้านทางยุโรปตะวันออกหรือตะวันตกเนี่ย มันจะออกเยอะทั้งตัวแหละครับขนจะขึ้นเยอะนะครับว่าขนพวกนั้นไวต่อฮอร์โมนเพศชายนะครับสำหรับผู้ชายนะครับจากการที่เขาศึกษามาทั้งหมดเขาก็ยังไม่รู้มันมีประโยชน์อย่างไรนอกจากว่าดูไว้สวยๆดีนะครับหรือเอาไว้เก็บเป็นหลักฐานครับเวลาไปข่มขืนผู้หญิงแล้วไปตรวจ DNA จริงไหม นะครับก็จะเป็นอย่างนั้น แต่สำหรับผู้หญิงนะครับมีเหตุผลว่าทำไมต้องมีเพราะว่าภายในจุดซ่อนเร้นผู้หญิงเนี่ยจะมีความอับชื้นนึกออกไหมครับมันมีอับชื้นมันมีตกขาวมีอะไรทั้งหลายเนี่ยถ้ากลิ่นไม่ดีระเหยออกไปเป็นไงมันก็ไม่ค่อยจะดีนะโดยเฉพาะถ้าผู้หญิงคนไหนไปยืนแล้วโชยตามลมไปอย่างนี้นะครับคงไม่ค่อยจะดีนัก นะครับเพราะฉะนั้นขนเนี่ยนะครับที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยมันจะช่วยอะไรรู้ไหมครับช่วยยับยั้งไม่ให้กลิ่นระเหยไปสำหรับผู้หญิงก็มีคุณประโยชน์อันนั้นแน่นอนแต่ผู้ชายก็อาจจะคุณประโยชน์เดียวกันอ่ะเพราะว่าบริเวณจุดนั้นเนี่ยมันมีไขมันเยอะมันมีเหงื่อออกเยอะถูกไหมเวลามันมีกลิ่นมันอาจจะระเหยไปเยอะแล้วก็เอาขนเก็บไว้ตรงนั้นแต่สิ่งที่สำคัญที่อยากจะฝากทั้งฝ่ายชายและฝ่ายหญิงก็คือกรุณาอย่าโกนเด็ดขาดนะครับไม่ต้องแชมพูด้วยนะครับไม่ต้องไฮไลท์ปล่อยไว้แถวนั้นนะครับจะสางบ้างเล็กน้อยก็โอเคใช้สบู่ธรรมดาน้ำธรรมดาก็พอโอเคไหมครับเพราะว่ายิ่งตัดยิ่งขึ้น ยิ่งโกนยิ่งแข็งนะครับเดี๋ยวอนาคตมันจะแยงอยู่ตรงนั้นเลยนะครับแล้วก็เจ็บ นะเพราะฉะนั้นมีอะไรเก็บไว้พ่อให้มาแค่ไหนแม่ให้มาแค่ไหนเอาแค่นั้นนะโอเคครับ